มันก็ยินดอกนี่ก็แม่น
อ่ะครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคน
เจ้าบ่ฟังเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อแม่ตอนนี้เอ้ย
นะ มื้อนี้มาจุดธูปขอโชค
มันฟังอยู่หลายหลายแนวอยู่ นั่นน่ะ
แม่ตานีนำกันพี่น้อง
วัดที่สนใจ
เหลือต้นเดียว
คัน คันให้มันเอกลักษณ์เพิ่นเด้อ เอกลักษณ์เพิ่นเป็นจังซี่แล้วก็ให้ มันเพิ่นมาตองนะแม่ก็ให้เลย
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ก็ส่งแขนๆอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เพิ่นสู้เพิ่นรู้จัก
พิจารณาดูเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คัน เพิ่นรู้จักเพิ่นรู้เพิ่นมาต้อง ไม่อยากมาได้ซื้อดอกแต่เพิ่นเลยบังคับ เพราะว่ามัน ถึงเงินเวลาแล้ว ถึงการถึงเวลาแล้วเลยมา โอ้คือกัน มาหลายเที่ยแล้วเด้อ แต่ว่าก็ให้อยู่ดอกคันบ่ถูก มันน่ะบ่เป๊ะๆ วันก่อนก็ได้ เก้า เก้าสองก็มีอยู่มันอายุอันประมาณเงิน มันบ่อยู่ตรง ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อบุคาเทวดาพระภูมิเจ้าที่แม่ตานี
ปาดกันท่านมืออื่นตอนแรงผู้ขามันบ่แม่นคนแล้วนะมันเป็นอีหยังบ่
ไข่ไข่ปูกุนปูสีขาว มาสะเทียมมามา สาธุ สักเคกาเมจรูเป กิลิสิเกลตเตจันตลิเกวิมาเน
เอาแม่นๆให้ได้เด้อสาธุ
ทีเปละเทจักขเมตลุวนาคาเนเค หาวตุมิเคเต ภูมาจายันตุเทวสละตละสลยคาคันธาปนาคา ทีสันตาสันติเจยังมุเยวจนัง สาโตเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยมทันตา ธัมมัสสวนกาโลยมทันตา
ไปแล้วเนาะมหาเฮงเนาะ รอสักครู่นะคะ
เอามื้อนี้มาขอโชคแม่
ขอโชคแม่ตานีด้วยค่ะพี่น้องเอฟซี
แม่ตานีนะครับเด้อพี่น้องเด้ออ่าอ่ามาจุดธูปเนาะ
ค่ะ อ่า
เอา
ไปให้ต้นนี้หัน
โอ้ลืมเปิดน้ำจ้ะ เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน
ผมมารอรุ่นตัวเลขความ
อ่ารอรุ่นนะคะ
รับ แม่ตานีนะพี่น้องเพื่อจะให้ตัวใดสำหรับงวดนี้งวดนี้นะพี่น้องเด้อ
อืม เฮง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 เออ
เอาระหว่างที่การล่อเนาะ
ค่ะ
เฮากับมาซองเหมือนกัน
เอาซองเอาที่มาเฮง
อ่าตะกี้มาคนว่าให้โฟกัสลำต้นน้ำแน
โฟกัสลำต้น
่เนาะครับเนาะ
โอ้ค่ะ
เพราะเพิ่นเคยได้โชค อยู่ต้นก็มีครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ ตัวไหนโผล่มาแล้วมาหาเองมาหรือยัง เอาซองต้นนะพี่น้อง เอฟ ซี ได้ซองต้น อ่าเห็นไหมแม่เห็นจักแวบปะ
อืมอืมอืม
ยังไม่แวบ
โอ้มีแว่นโอ้มีแว่นตาอยู่
เตรียมซองไปเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ
เตรียมซอง ลมพัดไหวๆค่ะคุณนี่มันบรรยากาศดีมากเลย
อืม ครับผม
มาสุดเทือแดดได้มาหาเอง
อืมแดดครับ วันนี้กะ
แต่วันนี้ก็ อืม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวรอเลขทูบอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นหนึ่งไหมเนี่ยมหาเฮงเนี่ย
อืม
เต็ด ป้าประดึงมหาเฮงเนี่ย
ต้องมาเบิ่งทั้งพี่
อ่ะนี่ไง หนึ่ง นี่ยังนี่
สี่
อันนี้ไม่ยังนี่
หก
นั่น
เอ้า
อันนี้แม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หรือว่าห้า
อืมหรือว่าห้าก็ไม่รู้นะ
หางหกว่ะ
อืมแต่ว่าหนึ่งนี่ชัดมากเลยเนาะ
สี่ไหมเจ้าครับ
เห็นบ่
นี่
เห็นน้ำเพิ่นบ่นี่
นี่
หนึ่งสี่
สี่
หกหรือห้าวะ
หกครับผม
อืม อืม
น่าจะเป็นหกนะ
ดูดีๆนะคะนี่
อืม
ขึ้นมาเลยนะคะนี่ แต่ว่าเลขทูบกำลัง รออยู่ก็ซ่องไปก้อน เอฟ ซี ว่าอยากซ่องลำต้นมาเอง
ช่องน้ำตกไปพร้อมพี่น้อง
แต่แอดก็เห็นแต่ตรงจุดนั้นนะคะ
พอมางวดก่อนอ่าที่ว่า
บ่ได้ซ่อง
ซองให้แน่
โอ้ตอนนี้แต่ว่าเลขนี้ก็ชัดเจ้าเลยมาหาเฮงนี่ดูที่นี่ หืมเห็นบ่นี่แปดบ่นี่
อ๋อตาม
หามึงเอาเด้อพิจารณามึงเอาแอดชี้ให้ดูเฉยๆอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทูบกำลัง กำลังจุดอยู่
อ่าทูบกา ศูนย์บ่
ศูนย์มาเหรอ
ตัวแรกบ่ครับ
ค่ะ
ศูนย์
แต่ชัดมากเลยนะเนี่ยเนาะ
หืม
โอ้ซัดซัดมากๆเลยนะ
หนึ่งสี่ เออเนาะ
อืม
เออนั่งว่างี้ผีกับหูแล้ววันนี้
<laughs> เออนี่จริงๆเลยเนี่ยแอดมองไปก็เห็นเลยไม่ใช่
อืม
หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเด้อแต่แอดเห็นเป็นหนึ่งอยู่ใต้เลขหนึ่งอยู่ในกล้องนี้จะเป็นเลขสอง
ครับผม
อ่ะถ้ามองด้วยตานะในกล้องนะหนึ่งแล้วก็มีสองมีสี่มีหก
บสอง
เออแมนถูก
นี่
อืม
ต้อง
จะให้แอดชี้ก็ได้หนึ่งอยู่ในกล้องส่องมาเป็นสองเป็นสี่เป็นหกแต่ว่าขึ้นอยู่กับอ่าพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เขาเห็นตัวใดแต่ว่า
แต่ว่าสองนี่เห็นสัตว์หลายเด้อ
เนาะ
อืม
หอยอยู่ใต้เลขหนึ่งนะแม่เนาะ
แมน
เอาแคปภาพด้วยถ้าว่า เนี่ย เห็นว่าแม่หนึ่งสองสี่หก
สี่หก
ที่เรียงมาจากสัน
หนึ่งสองสี่หก
เอออยู่ลำต้นนะคะ
อยู่อยู่ต้นอยู่ต้นแม่
อืม
แม่เห็นบ่
เอางามจริงๆนะอยู่ในกล้องนะแม่
อืม
ดูสิ
อืมอยู่ในกล่องสัตว์
เห็นในกล่องเจี๊ยบปะ
อืม
อืม
หนึ่งสองสี่
อืม หรือว่าใครเห็นเป็นตัวไหนกับพิจารณาเคยแตกสามตัวเด้อพี่น้อง เอฟซี
ครับผม
ขอย่ำได้ออกย่ำนั่นเด้อสำหรับแม่ตานี่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
นี่
อ่าทางช่องหาแนวทางมาฝาก
หนึ่งสองสี่
เด็ดมากนะคะ
ตัวทั้งไตนะแม่ตัวนั่งกษัตริย์เด้น่ะ
ชัดไหม อยู่ในกล้องยิ่งชัด อืม
ว่าเบิ่งดูอยู่ในกล่องเกียบแม่
อืมเนี่ย
หนึ่งสองสี่
แล้วก็ห้อยห้อยด้วยสองเนาะ
สี่ห้าหก
เออนี่ ก็พิจารณาดูเอา
สี่สี่เกียงเกียงอันนั้น
อืม
เบิ่งอยู่ในกล่องเห็นแม่สัตว์หลาย
หกมันจังว่าหกมันสิเป็นอัน
อืม
แม่นบ่ล่ะ คือสิ เป็นจั่งใดล่ะ
อืม เห็นเป็นตัวไหน
อ่า เป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าสี่ชัดเจนเนาะ
ชัดไหม แอดว่าเพิ่นคืนให้เลย
เพียเพียเบิ่งได้กล่องเกียบเห็นไหมสัตว์ไทยอีหลีเด้เนี่ย
<laughs>
อืม
หนึ่งสองสี
นั่น่ แล้ว
ใต้นี่มันเป็นตัวใดละหกบ่
อืม
ตัวนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าหกล้านนี่ปุ๊บ
อืม เหมือนหมากเนาะมาหาเฮงเนาะ
คือว่า
เอาเป็นเลี่ยงมาเลย
ทั้งบนทั้งล่างค่ะ อืม
ตาเลขถูก
เลขทูบยังไม่ออก ออกไม่มาเอง
เลขทูบออกมาศูนย์คือบริษัทวะ
เลขถูกที่บอด อืม เป็นเลือดล่างเนาะครับเนาะเลขถูกเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นขึ้นให้อยู่ลำต้นเลย
แต่เก่ามันงามแต่ที่เด็กถูก
อืม
อ่าเป็นเทาเทา
แม่แม่ว่าเงินเรียกยึดต้นกล้วยด้วย
เออ
ใส่
ต้นกล้วยขึ้น
เป็น
ต้น
สวยมากเลยนะคะ
เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเนาะเลขทูบ
อยู่ในกล้องนี่แม่เห็นไหมนี่
กำลัง
หนึ่ง
นะครับ
หนึ่ง
สอง
มีศูนย์มีหนึ่ง
สองสี่หก
หก ปาดสัตว์กัดสัตว์เนี่ย อ๋อพิจารณาเมืองเด้อ
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งยังมาอีกเลย
ยูทูบ
ทูบอ๋อยูทูบ
หนึ่ง ไม่ยังนั่งกันแล้วเขาตากล้อง
พิจารณาดูนะคะ พิจารณาดู เอฟ ซี ว่าอยากกระซองลำต้นเพิ่น
เดี๋ยว เนาะครับเนาะ ซองไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
เพื่อมีโชคมีลาภว่าซั่นว่า มาที่มามามาหมดที่แล้วแอดบ่ได้ซองให้ อ่าแต่มือนี้บ่ขาดค่ะ ซองให้แล้วนะพิจารณาเมืองพี่น้อง เอฟ ซี
มื้อนี้วันที่สิบ
พี่ดีทั้งนั้นทั้ง
สิบสี่แล้ว
อ่าสิบสี่แล้ว
เงาเงาเพีย
อ่าสิบ
หรือใครจะเห็นตรงจุดไหนนะคะ
ทั้งเงาเงาจุดเพีย
สิบสี่กุมภาได้พี่น้องเมื่อนะครับผม
สิบสี่กุมภา
เป็นแปดก็เป็นเจ็ด
โอ้วันแห่งความรัก
อืม
ให้มีโชคมีลาภนำกัน อ้าว
อืม
เหรอสิบสี่กุมภาเลยสี่เห็นแต่เลขสี่ชัดเจ๋วนี่
อ่ะก็หนึ่งเลยเด้
ใต้ใต้แม่
นี่สี่
อืม
อ่า
มีสองห้อยอยู่
อืม
บ้านเนี่ยใต้ใต้นี่แม่ใต้ใต้นี่ใต้ใต้จุดใต้เลยเนี่ยที่คือจังเป็นแปดสี่
ในกล้อง
เออเออข้าเจ้าก็เห็นคือกัน
จังเป็น อืม
อืม
แอดเพิ่นก็เห็นตัวนั้นล่ะ
อืม
เขาเรียกสูตรกุบสัตว์เหรอ
ใต้นี่แม่
อ่ามีศูนย์มีหนึ่งแม่
ศูนย์หนึ่งแต่ว่าบ่งามหนึ่งบ่งาม
อ่า ตัวที่สามนี่ก็อาจจะเป็นห้าหรือสินั่นต้องรอเบิ้งเนาะ
ต้องรอต้องรอต้องรอ
สำหรับเลขทูบเนาะครับเนาะ
ค่ะ เอากูได้มา
เป็นห้าหรือสิเป็นหก
กับฟ้าเฝ้า
มีหัวขึ้นมาแล้ว
อ่ามีหก
อ่า
หรือจะเป็นห้าหรือจะเป็นหก
อืมเนาะ
ความน่าจะเป็นคือห้า
อ่า
มาเต็มเต็มจากสามตัวก็จะวันโจๆนะ
เอา เนี่ย
เออ
เออ หยาแหละพี่น้องงานนี่
อืม ตรงไหนครับ
เนี่ย
แม่เห็นอะไร
หืม
ถ้าว่าเป็นแปด
เนี่ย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 
มีอะไรตรงนั้นอยู่นี่สิ
เนี่ย
อ๋อแปดห้า
ล่ะ
หืม
เหรอนี่เหรอ
อืมแม่น
เป็นสี่ปั๊บปั๊บอยู่นี่พี่น้องแปด แปดถึงห้า
แปดหาตัวเดียวก็ไม่น้อยละ
แปดว่ามันเจ็ดแหละมันก็ได้ที่ห้า
เฮ้ยจังใด
กับน้อยไม่น้อยละ
พิจารณาเมืองเอาดู
แปดเจ็ดห้า
พิจารณาดูเองนะคะเพราะว่าบ่แม่นว่า
เมืองตาไปเห็นตา
หลายตัวเมืองเอาสำหรับลำต้นเพิ่น
แต่ว่าตัวทั้งเครื่องนี่หูจักว่าสัตว์คักนะ
แม่นเนาะแม่เนาะชัดจริงๆค่ะเลขหนึ่งยิ่งสวยเนี่ย
อ่า เนาะ อยู่ไกลก็เห็นเลย
เรื่องก็สองห้อยนะตอนแรกไม่เห็นสองนะแต่ว่าอยู่ในกล้องเนี่ยแอดเห็นเป็นสองนี่เรียงสวยมากเลยหนึ่งสองสี่หกนี่ดูยังไงก็ใช่เนี่ย
ป้าดแปลงพาเขาอยู่วัดมันบ่ได้ล้างมือ
หนึ่งสองสี่หก
อืม อ่ามาแล้วนะคะมหาเฮงศูนย์หนึ่งห้า
อืม
โอ้ยเกี่ยวสิบสี่กุมภา
อืม
อืมเด็กทูบเด้อพี่น้องเด้อเด็กทูบออกมาแล้วเนาะ
ออกมาแล้วนะคะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
สวยมาก ศูนย์หนึ่งห้าค่ะ
เอา แคป
จุดวันที่สิบสี่กุมภานะคะ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ด่วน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  เสาร์นี่มือนี่แหละพี่น้องเอฟ
ที่สำคัญคือขอเนาะ
ซี ค่ะ
ขอใส่เลขอ่าประจำวันที่สิบเจ็ด
อ่าสลากกินแบ่ง
กุมภาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าส่วนมากนี่คันบ่ขอเพิ่นเพิ่นจะออกมือนี้เลยดิ
เออแม่นถ้าบ่บอกเพิ่นเนาะ
อ่าเฮาบอกเพิ่นให้ขอขอเลขง่ายเนาะขอสลากกินแบ่ง หรือว่าผู้ใดสิไปต่างประเทศ
อ่า
เพราะว่าเคยเพิ่นเคยให้จังซั่นพี่น้องเด้อ
แม่นสามตัวก็คือสามตัวได้ไหม
ครับผม
บ่ปิดบ่บังเลยสำหรับแม่ตานี่ ศูนย์หนึ่งห้านะคะ
ศูนย์หนึ่งห้าเนาะ อ้าว
อ้าวยังอีกแล้วมหาเฮง
<laughs> มา <laughs> อืม
เราเห็นอย่างนั้นคืออ่าว
เอออ้าวอะไรปริศนาอ้าวแล้วต้องต่อให้จบแม่เพิ่นกับของใจกัน
ว่า นะครับ เคย เคยฝันเกี่ยวอยู่
โอ้
อืมแป๊บแป๊บอยู่อืมตัวนี้
อ๋อ
แบบแบบอ้าว
อ่าแต่ว่ามันสิคนละตัว
เออ
หาแอดมินฝันเคยฝันเห็นพันตายอยู่แบบนึงอยู่พี่น้องเด้อ
อืม
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ บ่ได้บอกไผพร้อม
เออ หรือว่าจะศูนย์หนึ่งห้า
ครับ
เอาอย่าเบิ่งซื้อเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบสี่แล้ว
แต่ว่าเอาก็งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อมักแต่หน้าตัดเอา
สวยค่ะสวยค่ะสาธุค่ะ ด้านบนก็สวยนะคะลำต้นก็สวย เอาให้มีโชคมีลาภน้ำกัน
เอาได้สองต่อได้พี่น้องได้ได้ทั้งลำต้นพร้อม
มีโชคมีเฮง ค่ะค่ะ แมน
และการเลขทูปพร้อมได้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง
อ่าย้ำลำต้นแอดเห็นนะคะแอดเห็นส่วนตัวนะคะหนึ่ง สองก่อนจบ stream หนึ่งสองสี่แล้วก็หกแล้วแต่สีเลี่ยงแบบใด ส่วนอ่าข้างใต้นี่เป็นแม่ผู้เพิ่นมานำกันเห็น พี่น้องกับพิจารณาเมืองตรงที่แอดสี่แต่แอดจะสี่จุดใหญ่ๆเอา เนาะค่ะเนาะใครเห็นหมองใดก็พิจารณาเอาเป็นแนวทางส่วนสำหรับเลขถูกจุดวันที่สิบสี่นะคะ
ครับผม
สวยงามมากค่ะศูนย์หนึ่งห้าหรือว่าจะห้าหนึ่งศูนย์
ครับผม
เพิ่นเรียกจากไสไปมหาเฮง
แต่แล้วแต่เพิ่นเนาะแล้วแต่
อ่ะพิจารณาเอาเนาะ
อืม
เอาเฮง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 ค่ะ
อ่าตามนั้นเด้อพี่น้องก็คือแม่ตานี่บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมองนี้เนาะพี่น้อง
อืม
งวดก่อนก็ออกอยู่มันน่ะสิบ่เป็น
อืม
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค
วันที่ได้ออกอยู่งวด
อืมฝาก่
ะ
เก้า
ไว้ฝากไว้ได้พิจารณาด่วนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
เก้าสองนะ
อืม
คลิปนี้ครับผม
มันก็เก้าสองเท่าเก้าสองมันก็มีอยู่
ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังสวัสดีคร
ยุบัยุบตัวประมาณเงินเลย
บ
ปลาโถปลาโถปลาโถ ผมกินรูปหยาบหยาบบัดเนี่ย
ก็ได้ก็
นั่นนี่
อยู่เอ่
อันอยืดน้ำกล้วยบ่ได้นะ
อต้นแม่ตานี่ อืม ต้นแม่ตานี่
หนึ่งอันนี้
มีตัวเดียวกันหมดพี่น้อง
เลี้ยงหมดเลย
บ่ดูแม่
อืม
เออกำลังกำลังจะกำลังจะเก็บกล้องขึ้น
อืม
มองมาเห็นพอดีเฮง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 เด้อให้โชคให้ลาภ
อืมเอา
สายบุญ
พี่น้องเอ้ย
ที่ติดตาม
พิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ
พิจารณาด่วนๆนะคะ
อ่าหลังจากออกจากขอโชค
เออหลังจากออกจากความเมตตานี่มากแอดก็มาเห็นกำลังจะกลับ
แม่ตานี่มา ครับผม
แอดก็เลยจะขึ้นรถหันมาเห็นเลี่ยงสายไล่อยู่พิจารณาเอาด่วน
อ่า ตัวเดียวกันคักแต่พี่น้อง อ่า
ๆปาดงามคักงามเนี่ย
เออ อืม
โอ้สาธุสาธุเด้อ
อืม
ยา
มีมัดสุโตครับ
แม่ยานางเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่ยานาง
แม่ยานางรถเข้าเข้ามาลบดูเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแอดกับเสื้อ
อืม อืม
ในสิ่งมองมาเห็นแต่ว่ามันตรงกันอีหลี
อืมอืม
กำลังสิขึ้นรถแล้ว
ครับผม
อ่ะไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้พลาด
อืม
สาธุสาธุค่ะเอา
ตรงตรงเลยเด้อตรงตรงเลยเด้อครับผมเนาะ
ตรงๆนะคะตรงๆ อืม
เอาพี่น้องเห็นจังซี่ล่ะอย่านิ่งนอนใจเด้อพี่น้องเด้อ
แมน แอดยังตกใจให้กันเลยแอด
อย่านิ่งนอนใจครับผมเนาะ
เดี๋ยวมาจังไหนจังเลี่ยงเลยมาเองเนาะ
อ่าเพราะว่าขึ้นอยู่หันเนาะ
อ่า
อ่าอยู่รับต้นของเมตานี่เด้อ
เออแม่ตานีแอดเห็นเป็นหนึ่ง
อ่า
แล้วก็หอยสองไว้น้ำกันที่ไม้
ครับผมมา
แล้วก็ตามด้วยสี่แล้วก็ตามด้วยหก
ครับผม
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวที่แม่ตานี
ครับ ครับ
แต่ว่ามาเมืองอันนี้กะพิจารณาเอา
ครับผม
จวดจาดฟาดบึ้ม
อืม
ฟ้าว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 
อ้าวพี่น้อง จวดเลยพี่น้องจวดเลยเนาะ
อืม แมน
สำหรับเลขธูปก็คือ อ่าหนึ่ง
หนึ่งไม่ไม่ไม่ศูนย์มาก่อน
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้าเลขทูบ
ครับผม
แต่ว่าที่ซองโดยตาเปล่าเห็นก็คือ
อ่า
มีหนึ่งมีสองมีสี่มีหก
ครับ ครับผม
อยู่ในขั้นนี้บัด
อืมเอาจังว่าพี่น้องบาทเลย
อ่า หรือว่าจะสี่หนึ่งอยู่สำหรับมหาเฮงอ่า
<laughs> อ่าอยู่ในน้ำกันนี่ละอ่าแต่สองตัวท้ายนี่พิจารณาด่วนเลยพี่น้องเด้อ
เออ ด่วนด่วนสองตัวท้ายถือไก่มาหาเฮงไร
เออ เออพิจารณาด่วนเลยสำหรับตัวนี้เนาะ
อ่า ผู้ใดยิบจับได้เนาะมาหาเฮงเนาะ
อืมอืม เดี๋ยวจะรูดสามเลยก็ได้พี่น้อง
หรือจะลูดไปเลยหรือจะอยู่ในนี้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ ครับผม
ปาดโท
เอาตามนั่นนะพี่น้องพิจารณาเบิ้งได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
อย่าเบิ้งซื่อๆอ่าลงทุนพร้อมเนาะ
อย่าดูเฉยๆอ่า
ว่า แนวทางนี้
อืม
อ่าอย่าชะล่าใจเนาะพี่น้องเด้อการสำหรับอ่า
อย่าชะล่าใจ อ่า
ผู้ใดมักตัวเลขตัวโชคลาภเนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ มีโอกาสมาหมดทุกตัวค่ะ
มีโอกาสมาเนาะ
อันนี้ก็คือแอดเห็นมันโดยบังเอิญมันเป็นเรื่องบังเอิญนะแอดก็เลยแบ่งปันพี่น้อง
อืม ครับผม
เอฟ ซี เฮา
อืมอืมแต่สัตว์ละพี่น้องเอ้ย
ค่ะมันจะตรงอะไรกันขนาดนั้นเรายังไม่ได้ดูเลยเนาะ
อืม อืม อืมเอาสัตว์ละพี่น้องเด้อสุขๆมันๆลำๆรวยๆสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ